สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจูเนียร์สี่พาบ้าน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว วันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท ขอให้พี่ๆค่ะดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้ โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะ ทางร้านจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ พระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดน้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ รบกวนเวลาพี่ๆไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันค่ะ กติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะคะ สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้ หมายเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ ให้พี่ๆแจ้งน้องว่า ต้องการปิดรายการที่ ยี่สิบ อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่องจูเนียร์สี่พระบ้านเพียงง่ายๆเท่านี้เลยค่ะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่าน ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดิน ชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคา ห้าร้อย บาท แถมจัดส่งฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นพระปุหนังพิมพ์ใหญ่ กุวัดบ้าน เอ่อ จะเป็นกุวัดราชบูรณะนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อสำริดทอง น้องแบ่งปันให้ค่ะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นเนื้อสำริดทอง องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาองค์นี้อยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สอง องค์นี้เป็นพระกิ่งปวเรศ เป็นพระกิ่งนะคะ วัดบวรนิเวศนะคะ เลี่ยมกระเช้าโบราณ มาพร้อมกับเลี่ยมกระเช้าโบราณ ใบหน้าดูคมดูชัดค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เป็นเนื้อสำริดน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่สองต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามค่ะพี่ๆ หมายเลขที่สามนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเฮ ขออภัยค่ะ เป็นเอ่อพระกิ่งปวเรศรห้า เนื้อจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แปะแผ่นทอง ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูสวยงามแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะจะเป็นฐานรอยจาน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่องค์นี้จะเป็นพระกิ่งปวเรศนะคะ พิมพ์เพชรกับวัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย ใต้ฐานไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สี่ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะ องค์นี้ค่ะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีน ปี สองสี่แปดห้า นะคะ จะมีคราบยาเดิมใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะ น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระกิ่ง เป็นเหรียญระฆังหน้าพระ ขออภัยค่ะ จะเป็นเหรียญระฆังหน้าพระสมเด็จนะคะ เป็นเนื้อสำริดทองค่ะพี่ๆ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองสวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานเต็มองค์ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดทองแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ อ่า หมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระเปิม เป็นพระเปิมลำพูนนะคะ กุวัดดอนแก้ว เนื้อจะเป็นเนื้อลมดำนะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่เจ็ด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่แปด องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังศูนย์อ่าเป็นหลังศูนย์ห้าชอชิง วัดช้างให้นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง เป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ พี่ๆ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่เก้า ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญหล่อแซยิดนะคะ หลวงพ่อรอด วัดวังน้ำวนนะคะ เป็นเนื้อทองแดง มีรอยจานอ่ามีรอยตัวหนังสือนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เสด็จพ่อรอห้า วัดระฆังโฆสิตารามค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ รายละเอียดรอบองค์จะดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี ด้านหลังนะคะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆ ท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสอง องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เลี่ยมจับขอบเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเช่นกัน ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆเลย องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะพี่ๆ ผิวจะเป็นผิวแห้ง มวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบสาม หมายเลขที่สิบสามนะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอม จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ขออภัยค่ะ เป็นจังหวัดสมุทรสาคร เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาชัดเจนค่ะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยัน น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนนะคะ สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทาง ชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ หมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโหนดหลวงนะคะปีสองสี่เก้าแปดเนื้อกระไหลทองเลี่ยมกันน้ำกรอบเก่าสภาพใช้งานใบหน้าดูชัดเจนนะคะส่วนด้านหลังค่ะจะเป็นหลังเป็นหลังยัน ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบห้าหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกเป็นเนื้อสำริดใบหน้าดูคมดูชัด เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดนะคะใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อน้องเป็นเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะเป็นหมายเลขที่สิบห้าต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบหก หมายเลขที่สิบหกนะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะจังหวัดระยองค่ะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยันองค์นี้น้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระเทวรูปขอม สวมหมวกชีโบนะคะสีทองอร่ามสภาพสวยงามหายากใบหน้าดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลยองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบแปด หมายเลขที่สิบแปดนะคะองค์นี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่ออิ่มพิมพ์ก้นอาจจะเป็นพิมพ์ก้นแมงดามาพร้อมกับห่วงเชื่อมเดิมแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดง สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเก่าพระโบราณแต่ว่ารายละเอียดดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเป็นเนื้อสำริดทองเม็ดตาชัดเจนด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบนะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญดอกจิกใหญ่หลวงพ่อโอดปีสองห้าหนึ่งสามเป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจน สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ น้องแบ่งปันให้ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมดูชัดเมตตาชัดเจนด้านหลังนะคะ จะเป็นพระครูวิไลโสพล หลวงปู่ทิมนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสอง หมายเลขที่ยี่สิบสอง องค์นี้นะคะจะเป็น เอ่อ จะเป็นพระคำหมากหลวงปู่หลวงปู่ฤาษีลิงดำ เลี่ยมกันน้ำกรอบเงินเก่าแกะลายนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นแบบนี้นะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคา องค์ละห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน พิมพ์คุดผีเสื้อนะคะ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นของเก่าของโบราณ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญนะคะ พิมพ์ดอกพิกุล เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดเงินลงยา วัดกลางบางแก้วนะคะ จังหวัดนครปฐม องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม อยากดูเอ่อองค์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานนะคะ พี่ๆดูชัดเจน พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสาม วัดหลงบนนะคะ พี่ๆ วัดหลงบนนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ เม็ดตาชัดเจนนะคะ แบบนี้เลยจะเป็นเนื้อกระไหลเงิน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก หมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคง ปีสองสี่แปดสี่วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม ลงยาสวยงามหน้ากากทองนะคะ ใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญเก่า เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ยอดนิยมวัดแจ้งนอก ปีสองห้าหนึ่งสอง จังหวัดนครราชสีมา ใบหน้าดูคมดูชัด เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังอกเรา องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชิน ขออภัยค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรหลวงพ่อจิตนะคะ จังหวัดราชบุรี ด้านหลังจะเป็นหลังพระแก้วมรกตปีสองสี่แปดหนึ่ง เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักผิวแห้ง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะพี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิษเกาะพะงัน เนื้อกะไหล่ทองนะคะ วัดอัมพวันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์แปดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีเป็นเนื้อทองแดงใบหน้าดูคมชัดด้านหลังนะคะจะเป็นหลังพระครูวิไลโสพลนะคะหลวงปู่ทิมใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันเลยน้องแบ่งปันให้นะคะอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่สามสิบสองหมายเลขที่สามสิบสององค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชเหรียญจะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่นะคะเป็นด้านหลังจะเป็นหลังปาบห่อค่ะน้องแบ่งปันให้อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสามหมายเลขที่สามสิบสามนะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหารนะคะพี่ๆเป็นไม้แกะเก่าโบราณน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อรีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ หมายเลขที่สามสิบสี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะมีรอยจานทั่วองค์ จะมีรอยจานนะคะทั่วองค์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์เลยพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้าหมายเลขที่สามสิบห้านะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆเลยองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเช่นกัน พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้นะคะรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบหกหมายเลขที่สามสิบหกนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะคะด้านหลังจะเป็นหลังอกเราเช่นกันค่ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังนะคะจะเป็นหลังอกเราแบบนี้เลยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะใบหน้าดูคมดูชัดน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็น เอ่อองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีสองห้าหนึ่งเจ็ดวัดบ้านไร่ เนื้อทองแดงลมดำนะคะจังหวัดนครราชสีมาใบหน้าดูคมดูชัดนะคะมีรอยจานชัดเจนเป็นเนื้อทองแดงลมดำ ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังด้านหลังจะเป็นหลังยันพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะน่าเก็บสะสมมากๆต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบแปดหมายเลขที่สามสิบแปดองค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะหลวงพ่อแทนวัดแก้วมณีปีสองห้าศูนย์เจ็ดจังหวัดราชบุรีนะคะใบหน้าดูคมชัดเม็ดตาชัดเจนค่ะน้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังแบบนี้เลยพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องด่วนๆเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า หมายเลขที่สามสิบเก้านะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็น เอ่อจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นเนื้อทองแดงนะคะเนื้อจะเป็นเนื้อกระไหลทองใบหน้าดูคมดูชัดนะคะเม็ดตาชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นหลัง อ่าหลังรอยจานนะคะและหลังอ่าแบบนี้เลยน้องแบ่งปันให้นะคะอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยองค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบนะคะองค์นี้ค่ะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศเนื้อสำริดทองวัดบวรนิเวศวิหารปีสองห้าสองศูนย์ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะรายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละนะคะห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกัน พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนปีสองห้าศูนย์เจ็ดวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรี องค์นี้นะคะใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาชัดเจนด้านหลังนะคะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะคะสวยงามแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสองหมายเลขที่สี่สิบสององค์นี้นะคะจะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะจังหวัดลำพูนผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสอง ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสาม หมายเลขที่ สี่สิบสาม องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ว่าจุฬาเล็ก ลงรักปิดทองวัดสะพานสูงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์ น่าเก็บสะสมมากๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสี่ หมายเลขที่ สี่สิบสี่ องค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อปั๊ม เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบห้า หมายเลขที่ สี่สิบห้า องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมชัด เมตตาชัดเจน ด้านหลังนะคะ พี่ๆจะเป็นพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบหก หมายเลขที่ สี่สิบหก จะเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดทอง มีรอยจานชัดเจนนะคะ เอ่อ จะเป็นหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ มีรอยจานชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เช่นกันเลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นพระปิดตาเช่นกัน เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังราชวรวิหารนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆ ด้านหลัง อ่า ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด หมายเลขที่ สี่สิบแปด นะคะ องค์นี้ค่ะจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ วัดบวรนิเวศ ใบหน้าดูคมดูชัด เป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า หมายเลขที่ สี่สิบเก้า องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับ วัดอนงคารามนะคะ เลี่ยมกรอบกระเช้าแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละนะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีสวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญปกแปดรอบ เอ่อ เป็นเหรียญปกหลวงพ่อเดิม เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังเป็นหลังยันดูชัดเจน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันสามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะคะ สนใจองค์ไหนอยากดูรูปภาพองค์ไหนเพิ่มเติม ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ